สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาทุกหมองทุกบอนเนาะ พอๆกับซ่องเอิงคือเก่าพี่น้อง
ถ่ายแอบกันอีก
พอแล้วครับ
พี่น้องเอ๋ย บ่อยากบัดละยาย ว่าแต่ ผัวลงมาแล้วกา
ว่าบ่ใช้ให้เทนะ
บ่ฮอดรถไถแท้เนาะฮอดบ่จับรถไถ
อ้าว ถ้าได้สามสี่ให้ถ้าบอกเออเนาะ
นางบอกว่านางได้3-4ให้
เบิดมือนะเฮ้ยได้3-4ให้นะ
อืม
3-4ให้แต่เช้าๆผมว่าเอ้ยยัง3-4ให้คือเก่าอยู่
<laughs>
แสดงว่าไทยแต่เช้าผู้ได้นี่ พี่น้องเอ้ยเสียวเมื่อเลยแหละ
หอบ
มันเบิดแหละ
บ่วง
สบายดีพี่น้อง
สังเกตบ่วงเกือบแม่นเพิดเที่ยงอะมานะ
มาบ่เที่ยง
เอาอีกแล้วสิไปไสนะ
ไถนาข้าว
ทำไมพี่น้องคนไทยหน้า หน้ายังมาแรง
4-5 โมงวะ
เอ้าก็เดี๋ยวว่าไปนำกันกับเจ้
บ่เจ๊ไปผู้เดียว
โอ้สายเดียว
ขับรถง่ายเด้
โถโถ
เรียน
มันใช่หมุนกี่ต้มไม่เจ้านะบ่จ๊ะ
เราเคยขับบ่
เคยอยู่หางบ่แข็งอะไร
โอ้เราคือกะไปเนาะ
หมุนกี่ต้ม
เอาไปลบมาอีก
เอาขูดจีหลอกก่อน
ก็เดี๋ยวว่าลืมเลย
ขูดจีหลอกมาป่นแรงก่อน
พูดช่วยเด้อ พูดช่วยแน่
กูเผื่อนะได้เต็งคือมาป่นอีก
อืมคนเพื่ออะไรคือ
แต่คืออยู่ตัวน่ะเต็งกันใส่น้ำหลายๆ
มาไถนากับสาวจอยพี่น้อง
ผัวเขาก็มีเด้อพี่น้องเด้อเมียเขาก็มีเด้อ
นางบ่ยอมรับอีกนะว่าผัวนาง
ผัวเขาก็มีพี่น้องไม่ผัวใครเด้อ บอกให้แม่มึงไปไทยนา
มือไปไถนาเนาะ
สี่คน
สาวจอยจะไปไถนาซอยมือ
เออมื้ออื่นจะไถนา
บ่มือสิวานก้ามือ
ครับ
พอดีเมียน้อยจะไปซอย
ใช่ใช่แล้ว
แล้วแล้วยังแต่กากับหวาน
เออ
มือไปซอยนะ
อืม
มือจะไปซอย
ไป
น่าจะในซ้ายนี่นิดลังอันนั้นนะ
เออในแซมเพื่อนเนี่ยในหลุมเพื่อนลงไปนะ
จะไปแล้วมื้ออื่น
ลุมเฮือนนะ นางว่านางสิไปพี่น้อง นางสิไปไถนาซอยผัว โตกะอ้าวเจ้านะว่าน่าได้กะจักตา
ถ้า
ยังบ่ทันได้จัก
เออ
แล้วคือไปอยู่
คิดว่าได้เหรอ
อืม
เอาได้พี่น้อง มือไปซอยมันเลย
เอาแล้ว
อาเจ้าบ่ได้ถือโทรศัพท์ลงมานำบ่
บ่ได้ถือมา
เจ๊ถือไปนำบ่
เจ๊ถือไปนำอยู่ มื้อนี้น้องเอินมาแต่จักโมง
มาแต่เช้าอยู่เพราะว่า มาโตกะนี่เด้ ห้องเฮาสิมาเฮ็ดนาอยู่พี่มาเผากะ
เออ
เฮ็ดนาเจดำ
อ๋อ
ภาคหวยพุ่นเพิ่นเฮ็ดแต่ทงนี้แล้วเพิ่นปั่นซุมเฮาบ่มีนาเลยเพิ่นปั่นให้เฮาเฮ็ดทงพุ่น
อืม ไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปเบิ่งนำกันวันนี้ไปไถนาแล้วมันนี่ไปเอ้ยลุก
นางบ่ยอมลูกอีได้
ลุกเฮ้ย
ไปแล้วกัน
ลูกเฮ้ย
อืม
ตัวเฮ็ดหยังเฮ้ย
เขาเป็นหมู่พี่น้อง ไม่ได้
แซง
หับมั่วรถเนาะ
เพื่อนเต็มไว้เฮ้ย เพื่อนตัวจังน้อยก็เพื่อนเต็มอีก หับมั่ว ไปเฮ้ยไปขึ้นทงกุมองปะ
ไปแล้วกัน
มีแต่ให้ย่างก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่ง
ผัวนางสิขึ้นไปไทยแล้วพี่น้อง ไปเฮ้ย ตัวเห็ดยังก็ได้นะ นี่ใส่เคยเอง เขา เฮ้ยบ่แม่นเลยอันนี้นะเขาบ่ได้ขอเป็นเพื่อนเลย
เอ๊ะ
ไปพี่น้องเราเบิ่งเราชมต่อไปพี่น้องเอ้ยย้ายที่พี่น้องเอ้ย จ้าง บ่ฮู้ ป้าลงไป ลุ่มบ่นะ จอย คุ้ยผ้ากล้าเองอยู่บ่สามโตแล่นภาพกัน กล้วยมาตีนใหญ่ๆถ้าตีนกล้วย พี่น้อง พัดแต่ พัดแต่ พัดแต่พัวนางลงมานี่นางบ่ทันน่ะจับรถไถเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ตรงนี้ ฮะ เฮ้ย
เอามีคนมาถามหานางว่าซะพี่น้อง
ฮะ เฮ้ย ฮะ
ทำมาซิลิโคน ฮะ
เด้เขาโทรนำแล้ว นางไปแล้วพี่น้อง ปาดน้ำลายจิพายเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดนั่นน่ะ ผู้ใดส่งแดงๆนะ ฮะ ของยอดบ่ ลูกเจสเดตจัดการเลยพี่น้อง
เอ็นนั่นพี่น้อง
นางไม่ได้ซ่อนะคะ ผู้หนึ่งไปกันย่างผู้หนึ่งนางว่ะ
ว้า ว ฮัก
นะ ไม่ได้ฮักกันเออเลย
นุ้ย
ดักแต่ข้าวบนมีซ่องพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่มาใกล้เออบ่มา
บ่เคยไป
อ่า
ใกล้ไปแต่เดียวเท่านั้น
อืมฮักนะพี่น้อง
โหดเนาะ
ว่านั่งนี่ผู้คนใหม่
อืม
นั่งโอ้มีผู้นี้
มือแรกพอจะหาประหาไปมือแรกอยู่ในห้องว่า มีแอร์พร้อมพี่น้องแอร์พร้อม
งาน
นางสวยค่ะ
บ่มีใครมาภายหน้าบ่
ไหน
ฮะ ทางแค่หารับรถเอา
เอาไหน
อีหยังหวานกะอันโตกะหึมได้ไหนจังหวานกะ
มา
โตกหึมบ่ได้
เมื่อวานเมื่อซื่นนี่ก็ตก
บ่ไทยขาดว่าหึมบ่ได้คือหากะลงมาหวาน
เด้ ไปแต่เช้า
บ่ <laughs> มันสิบ่ดอนดิ
จักแล้ว
<laughs>
ไปแต่เช้า บ่นั้นมันแล้ว ต้มมันแล้วแห้งต้มมัน
บ่ดอนน้องๆทำมาแล้วบ่แม่นขี้ดินทรายแล้ววะคันดินทรายมันดอน
มันยากตามันยาก
เออ
ต้มทราย
เพราะมันยากตาตา
ตาม
เอาเคยจะทางตา ครับครับ
เมื่อวานตามตาพ่อประจำ
แน่เลย ยายเอิญขับไปได้ ดี
จักบ่เห็น
พวกยาวไปดีครับ
ใกล้จะได้ดำเลยชิปมือก็ได้ดำ
อืม
ดีดีแล้วครับพ่อ
คันมีแต่คันมีน้ำหัน
กันมีหน้า
นี่น้องเลย
ดูด
หักนั่นยาวได้ ถ้าหักตัวก่อนของบอยได้
ตัวก่อนบ่แม่นบ่
มือเดียว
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 เอา แม่
ตกมือเดียว
เขาบอกเขาต้ม ว่าอย่าง
โอ้
มันชินบ่
ตกคำหนึ่งที่
มันชินเมื่อเขาไปหามาแม่ติ
พอตกคำหนึ่งแล้วพอตก สองสามคำหรือสอง
เออ หักนั่นยาวพอดำ
คำหนึ่งหรือสองคำแล้วพอตกสองคำ พ้นออกมา ดูดตกเลย
จะไม่นานแล้ว
ฮะ
จะไม่น้ำมันแล้ว
เอามาแล้วตรงหนึ่งก่อนนะตรงหนึ่งบ่ทันเลยนะ
อะไร อะไร
ตรงอ้อมได้เลย
อาจารย์หาบริเห็นนะผมครับ
เฮ็ด
เองครับ
เฮ็ดคือเก่า
บ่ ตาสองถุงนะ ตาแล้ว
หัก
เขาบ่พอกิน
เขาเอ้ยบุ้มน่ะบ่ได้เฮ็ดปีนี้นะ
เขาบ่พอกินก็เลยเฮ็ด
เออนะ
ปีนี้ไปซื้อเขา
อีหยังคือว่าเขาบ่พอกินคือจะว่าหน้ากระทงใหญ่เติบ
มันบ่ได้หลายนะ
มองปีกายนี่พ้นบ่ดีเนาะแดดแจ้แดดแจ้ง
มันดอกเด้มันดอก
แม่น ไผก็บ่ค่อยได้ข่าวดอกปีกายนี่
เขามันดอกเบิดเขา เห็นบอล เลยไปซื้อเขาซะต้น เอื้อยเพิ่นฝากมาซื้อ
ต้นละเท่าใด
มันได้9,000
ใช่ควรว่าแม่แล้ว
9,200
แม่น
หัวจะเหลือเพิ่งแล้ว แล้วถ้าก็สองคน
ไอ้นี่ก็แม่นบ่เด้
เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่
แต่บอก นี่แล้วตักแดง ให้กับพูดเป็นม้วน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
มาขึ้นมาไว้ซะ ขึ้นมาไว้ซะ
โอ้ยไปออกมาไว้
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
มาแล้ว
มาแล้ว